เฮยู นักเลงต่อน มื้อนี้จะพามาฮ้านปิ้งแบ้ที่จริงใจ มากินปิ้งแบ้แซ่บๆ แถมยังได้ลุ้นสายคอคำพร้อม และฮ้านเพิ่นนี่ก็มีสารพัดเมนูแบ้เลยนะ มีทั้งก้อยตับหวาน แลมโบ้แบ้ หรือจะเป็นอบแบ้ก็มี ไผบ่อยากกินอบ จุ่มเพี้ยแบ้ก็มีเด้อ และไผที่ยังบ่เคยกินพันปิ้งแบ้นี่อยากให้มาลองเด้อ ทางฮ้านจะมีแจ่วตับให้ แต่เพื่อเพิ่มความซูซ่าก็ใส่หมากแข้นลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยหมากเผ็ดผง เอาเครื่องเคียงและก็ปิ้งแบ้มาห่อใส่กับผักอีเลิศ แล้วก็ราดแจ่วตับลงไป ขอบอกเลยว่าแซ่บมันคักขนาด ไผยังบ่เคยอยากให้มาลอง เมื่อมีของแกล้มแซ่บๆ แล้วก็อย่าลืมแก้คาวด้วย Carlsberg เด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดโอกาสของรางวัลสุดพรีเมียม เพียงแต่ซื้อ Carlsberg สี่แก้วใหญ่หรือหกแก้วน้อย เมื่อซื้อครบตามกำหนดแล้ว เวลาเช็คบิลทางฮ้านจะมี QR ให้สแกน เมื่อสแกนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่ข้อมูลให้ครบและก็ถ่ายใบบิล ที่มีหลักฐานการสั่งซื้อ Carlsberg ตามจำนวนที่กำหนด เพื่อส่งไปให้ระบบกวดสอบ เมื่อสำเร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการหมุนวงล้อเพื่อลุ้นฮับโชค ถ้าว่าโชคดีหมุนไปถืกสายคอคำก็ฮับของรางวัลไปเลย แต่ก็มีของรางวัลอื่นๆ อีกเด้อ และกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่มื้อนี้จนถึง 30 กันยา 2024 นี้เท่านั้น อย่าลืมและอย่าพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าอยากซิมอาหารหรือของแกล้มแซ่บๆ แอดก็ขอแนะนำเลย ฮ้านปิ้งแบ้แก้วคูณเมืองสาขา 2 ฮ้านเพิ่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนฮอด 11 โมงแลง ฮ้านตั้งอยู่บ้านนาคำ เมืองศรีโคตรตะบอง อยู่ในฮ่อม 6 ข้างโฮงเบียร์สามดาวเลยจ้า